มาดูนิดหนึ่งสรุปสั้นๆว่าแผนที่ออกมา 28 ข้อเนี่ย
All right, we had a very good day today.
มันมีอะไรที่ทำให้
Made a tremendous amount of progress.
ยูเครนรู้สึก รับไม่ได้บ้างนะ ที่สำคัญเนี่ย ก็คือการขอให้ยูเครนยอมยกแคว้นโดเนสทั้งแคว้นให้กับรัสเซียนะซึ่งยูเครนยอมไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันคือ เป็นปราการสำคัญนะที่
Weeks ago with a foundation
กันไม่ให้รัสเซียเข้ามาใจกลาง
that was socialized and ran by both sides
ของแผ่นดินเขาได้นะเขาก็
and with input from both sides.
ทำกำแพงหนาหมายถึงว่า สร้างแนวป้องกันไว้นะ
The what?
มา 3-4 ปีแล้วอยู่ดีๆจะให้ถอยไปเนี่ยมันก็ยอมไม่ได้นะตอนนี้รัสเซียยังยึดไม่ได้ทั้งแคว้นนะสำหรับโดเนสเนี่ยยึดไปได้ประมาณ 70-75% อีกอันนึงที่ยูเครนบอกว่าไม่สามารถยอมรับได้เลยก็คือการลดขนาดกองทัพ ให้เหลือไม่เกิน 600,000 นายนะจากที่ผู้นำยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้เคยประกาศไว้บอกว่าเรามีอยู่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านนาย แล้วก็ขอให้ยูเครนถอนอาวุธพิสัยไกลนะที่ตัวเองผลิตเองด้วยนะที่ยูเครนทำได้ในช่วงปีที่ผ่านมาหลายตัวที่มีความสามารถสูงเนี่ย ขอให้ถอดออกไปแล้วก็ย้าย โครงสร้างทางการทหารบางอย่างอย่างเช่นฝูงบินนะที่ได้มาจากสหภาพยุโรปพวก F-16 พวกอะไรเนี้ยตอนนี้ประจำการในยูเครน รัสเซียบอกว่าเอาออกไปเลยไปไว้ที่โปแลนด์นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือยูเครนต้องไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโตทั้งหมดแลกกับอะไรแลกกับหลักประกันความมั่นคงที่สหรัฐจะให้ซึ่งไม่มีรายละเอียดเลยนะว่า จะรับประกันอย่างไร อันนี้เป็นใครก็ไม่มีใครยอมนะเซเลนสกี้ก็ออกมาแถลงข่าวในทำนองว่า แกก็คงตกใจเนาะแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรแรงๆกับทรัมป์ก็บอกทรัมป์บอกว่าก็ขอบคุณในความพยายามจะผลักดันให้เกิดสันติภาพนะแต่ว่ายูเครนจะพยายามนั่งดูแผนแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรที่จะต้องปรับบ้างเพื่อให้มันเกิด lasting peace หรือว่าสันติภาพที่ถาวรนะ นอกเหนือจากยูเครนจะตกใจแล้วเนี่ยในสหรัฐเองเขายังตกใจด้วยโดยเฉพาะสมาชิกสภาคองเกรสนะซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่า เกือบทั้งสภาเนี่ย ให้การสนับสนุนจุดยืนของสหรัฐที่ back up ยูเครนนะหมายความว่าอะไรหมายว่าสสสวสหรัฐเกือบ ไม่เกือบทั้งหมดก็ได้จำนวนมากเนี่ยเห็นว่าต้องสนับสนุนยูเครนนะทางการทหาร จนกว่า จะมีสันติภาพที่ยูเครนยอมรับได้นะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้สสสวเหล่านี้ก็เลยตกใจแล้วก็ตั้งคำถามไปที่รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีถึงไปยอมจำนนกับรัสเซียแบบนั้นนะหนึ่งในคนที่ออกมาเนี่ยก็คือวุฒิสมาชิกไมค์ราวส์จากพรรครีพับลิกันด้วยนะ ออกมาถามแถลงข่าวเลยกับสวอีกหลายคนจากพรรครีพับลิกัน ตั้งคำถามไปที่รัฐมนตรีต่างประเทศมาโกรูบิโอบอกว่าตกลงเนี่ยใครเป็นคนร่างแผนทำไมมันออกมาน่าเกลียดขนาดนี้นะน่าเกลียดในแง่ที่ว่านี่คือมันเป็น wish list นะ wish list คืออะไรก็คือ list ที่ปูตินต้องการ หน่วย28 ข้อเนี่ยถามจริงว่าใครเป็นคนเขียน รัฐบาลทรัมป์ร่วมกับรัสเซียใช่ไหมหรือรัสเซียอย่างเดียวเขาก็ถามไปที่มาโกรูบิโอ ตอนแรกมาโกรูบิโอบอกว่า เขาไม่รู้เรื่องนี้นะคนที่ร่างแผนเนี่ย ถ้าเกิดไปดูตามสื่อของยูเครนที่รายงานเขาบอกว่าตัวหลักมี2คน คนแรกคือสตีฟวิตคอฟนะซึ่งก็เป็นทูตพิเศษของทรัมป์นะแล้วก็ถูกส่งไปหาปูติน 4-5 ครั้งแล้วแล้วก็มีท่าทีที่ favor หรือชื่นชอบประธานาธิบดีปูตินมากอีกคนคือคิริลนะ ดิมิทรีฟหรือดิมิทรี คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ประธานาธิบดีปูตินไว้ใจมากนะ เราเคยได้ยินชื่อคนนี้ครั้งแรกเนี่ยตอนที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐมาโกรูบิโอไปที่ซาอุดิอาระเบียจำได้ไหมพอทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีปั๊บเนี่ย แกก็ออกมาประกาศเลยว่าสงครามจะต้องหยุดเนี่ยแล้วสถาปนาความสำคัญ สหรัฐกับรัสเซียจะสถาปนาความสัมพันธ์ที่มัน สั่นคลอนมาตั้งแต่สงครามเริ่มเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะยกเลิกการคว่ำบาตรตอนนั้นคนตกใจกันมากเลยว่าอยู่ดีทำไมสหรัฐถึงตีตัวห่างจากยูเครนจากสหภาพยุโรปตอนนั้นเนี่ยก็ส่งมาโครูบิโอนะแล้วก็คณะทำงานของสหรัฐไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ไปเจอกับเซอร์เกย์รัตลอฟนะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย อีกคนที่อยู่ฝั่งรัสเซียเนี่ยก็คือคิริล ดิมิทรีฟนะอยู่บนโต๊ะเจรจาด้วย ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าคนเนี้ยมีบทบาทมากในการพยายามโน้มน้าวให้สตีฟวิตคอฟนะซึ่งพี่นาพูดมาหลายครั้งว่าแกไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเท่าไหร่หรอกสำหรับประวัติศาสตร์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียแต่ว่าทรัมป์ไว้ใจนะแล้วก็ ถูกส่งให้ไปเจอปูตินไม่รู้ไปคุยอะไรกันนะแล้วก็ มีรายงานบอกว่าสตีฟวิตคอฟก็ถูกคอกับทางคิริล ดิมิทรีฟนะแล้วก็ มีการเจอกันล่าสุดที่ไมอามี่นะเมื่อไม่กี่วันก่อนที่แผน 28 ข้อจะออกมาเขาก็เลยสงสัยว่าหรือจะเป็นสองคนเนี้ยที่รวมหัวกันแล้วก็ร่างแผนออกมาโดยที่ คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไม่รู้เรื่องนะซึ่งมาโก รูบิโอตอนแรกออกมาบอกเลยบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นแผนที่รัสเซียส่งมา แต่หลังจากที่พูดแบบนั้นเนี่ยมันก็มีแรงกระแทกไปที่โดนัลด์ทรัมป์ว่าเอ้ยอยู่ทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมถึง ร่างแผนนี้ออกมาแล้วก็เป็นแผนที่ไปยอมรัสเซียหมดไปบีบบังคับยูเครนไม่เห็นใจพันธมิตรสหภาพยุโรปเนี่ยแล้วสตีฟ วิตคอฟเนี่ยรู้เรื่องอะไรถึงเข้ามายุ่งตรงนี้นะพอแรงกระแทกไปที่ทรัมป์มากขึ้นเนี่ย มาโก รูบิโอก็เลยต้องออกมาแก้ต่างนะบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นรัสเซียกับสหรัฐเนี่ยที่ร่วมกันร่างแต่ว่ายังไม่ใช่ ultimate plan นะยังไม่ใช่ plan อันสุดท้ายก็จะให้ยูเครนดูก่อนนะแล้วก็จะคุยกันแล้วก็ค่อยหาทางออกกันนะก็แก้เกี้ยวไปแบบนั้นนะแต่ว่าจะพาไปดูนิดหนึ่งว่าคิริล ดิมิทรีเยฟหรือว่าดิมิทริฟเนี่ยเป็นใครนะผู้อยู่เบื้องหลังการร่างแผนนี้กับสตีฟ วิตคอฟเนี่ยเป็นใคร เป็นผู้แทนพิเศษของปูตินแล้วก็เป็นผู้แทนกองทุนความมั่งคั่งของรัสเซียเป็นคนที่ปูตินไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่งนะ เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนที่เข้าใจ
И где президенту было доложено о том,
การเมืองสมัยใหม่ยูเครนได้ดีที่สุดคนหนึ่งเพราะว่า
Украины
พ่อแม่เนี่ย
окружены в районе Купянска 5,5 тысяч
เกิดที่ยูเครนนะคือยูเครนเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตนะ
красноармейцев испытаниях
แล้วก็พ่อแม่
ракеты абсолютно нового класса
ของ คิริลเนี่ย
«Буревестник» с ядерной установкой.
เกิดใน
И очень важно, что эта информация напрямую доносится
จุดที่เรียกว่ายูเครนหรือประเทศยูเครนในปัจจุบันแกก็เกิดที่นั่น
до руководства
ด้วย
и ключевых людей в администрации президента.
แล้วก็ในช่วงอายุ15ปีเนี่ย
Соответственно, все наши дискуссии проводятся в очень
เคยเข้าร่วมใน
сдержанном тоне,
ขบวนการเคลื่อนไหว
в очень серьезное время. Мы настроены на конструктивный диалог и на четкое донесение позиции
เรียกร้องประชาธิปไตย ก่อนที่ สหภาพ โซเวียตจะล่มสลายคือช่วงนั้นเนี่ย
Россия хочет мирного решения,
ยูเครนพยายามจะ เรียกร้องเอกราชจากสหภาพโซเวียตแกก็ไปเข้าร่วมในขบวนการเรียกร้องนั้นด้วยนะ
безусловно, уважение всех интересов России, искоренение украинского кризиса –
แล้วก็
это условие правильных.
ได้รับการศึกษานะจากมหาวิทยาลัยในสหรัฐ
Информацию о
เขาบอกว่าตอนที่ไปสหรัฐครั้งแรกเนี่ยคือปี 1990 ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปสหรัฐในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอยู่ที่นิวแฮมป์เชียร์นะคะแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ย ทาง คนที่รู้จักแกเนี่ยก็บอกว่าแกมักจะแนะนำตัวเองว่าเป็นชาวยูเครเนียนไม่ใช่ชาวรัสเซียนนะ แล้วก็พูดถึง อัตลักษณ์ของยูเครนนะว่ามีความ เขาเรียกว่ามีความต่าง กับรัสเซียแล้วก็ ยูเครนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า long history หรือประวัติศาสตร์ที่ยาวนานในฐานะ ชาติที่เป็นอิสระ ก่อนที่จะถูกควบรวมกับจักรวรรดิรัสเซียคือพูดอย่างนี้ดูเหมือนว่าแกเป็นคนที่ เข้าใจนะประวัติศาสตร์ความเป็นมาของยูเครนแล้วดูเหมือนจะ เข้าใจด้วยว่า ยูเครนเนี่ย ไม่เหมือนรัสเซียนะ แล้วก็เข้าใจว่าทำไมยูเครนถึงอยากจะออกมาจากสหภาพโซเวียตแล้วไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียในปัจจุบันนะ ทีนี้
Кризиса
อันนี้คือสิ่งที่ทำให้คนหลายคน
это возможность правильного
เรียกว่า
руководствуют российские ведомства.
บอกว่าเป็นความน่าสนใจของ
Других направлений
ผู้แทนพิเศษของปูตินรายนี้เพราะว่า 1 เข้าใจเรื่องยูเครนนะ 2 เคยอยู่สหรัฐ
В частности,
คือนอกเหนือจากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ย
украинского
ยังเคย
возможно только при
ไป เหมือนกับทำงานวิจัย เกี่ยวกับเรื่องของ
Ранее уже успели
privatization หรือการแปรรูปรัฐวิสาหกิจในยูเครนคือเป็นคนสนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงการเมืองในยูเครนเคยพูดนะบอกว่ายูเครนเนี่ย
О том, что
ก้าวไปไม่ได้ช่วงทศวรรษ
Украины
2000 เนี่ยตอ นเป็นเอกราชเนี่ย
окружены в районе украинского
ก้าวไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันมีระบบที่ไม่เอื้อมีการคอร์รัปชันนะแล้วก็เคยเขียนเรื่องของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ
Остановиться с ядерной
ในยูเครนเพื่อให้ยูเครนสามารถเป็นอิสระทางเศรษฐกิจได้คือเข้าใจ
По руководству
โครงสร้างทางการเมืองแล้วก็ทางเศรษฐกิจของยูเครนค่อนข้างดีนะ ทีนี้
Соответственно, все наши
คนก็เลยถามว่าเอาแล้วไปช่วยปูตินได้ยังไง
в тоне, очень
ก่อนจะไปช่วยปูตินได้ยังไงเนี่ยแก
на конструктивный диалог
จบ
и на четкую
MBA จาก Harvard ด้วย
России помочь
แล้วก็เคยทำงานในบริษัท
мирного решения,
ที่ปรึกษาทางกฎหมายที่โด่งดังมากของโลกก็คือ McKinsey ในลอสแองเจลิส นะ
искоренение первой причины украинского
แล้วก็เคยประจำการที่ปรากแล้วก็มอสโก
в основе правильных.
ทีนี้ มาเป็นคนพิเศษของปูตินได้ยังไง รายงานของ BBC บอกนะคะบอกว่า ภรรยาของเขาเนี่ยที่ชื่อนาตาเลียโปปาวาเนี่ย เป็นนักข่าวทีวีนะ แล้วโปโปวาเนี่ยเป็นเพื่อน กับลูกสาวประธานาธิบดีปูตินที่ชื่อแคทรีนา ทิโคโนวา นะฮะ แล้วก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเขาบอกว่าดิมิทรีเนี่ยอยู่ใน circle ของลูกสาวประธานาธิบดีปูติน เพราะฉะนั้นก็เลยถูกเรียกใช้งานนะถูกเรียกใช้งานในฐานะคนที่เข้าใจทั้งโครงสร้างเศรษฐกิจและการเมืองยูเครนเข้าใจรู้จุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็ เคยใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาก็เข้าใจความเป็นอเมริกันพอสมควรนะแล้วก็มีรายงานว่าตั้งแต่สตีฟ วิตคอฟไปเจอกับดิมิทรีฟที่ ซาอุดิอาระเบียเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยทั้งคู่ก็ ติดต่อคุยกันตลอดเวลานะ แล้วมันเหมือนกับว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยใช้คนเนี้ย ในการไปโน้มน้าวให้สตีฟ วิตคอฟเนี่ย นะนั่งลงทำแผนไอ้28 ข้อออกมาซึ่งเป็นแผนที่คนบอกว่าออกมาแล้วแบบมันเป็นปูติน wish list เลยนะก็คือเป็นความฝันของปูตินที่อยากจะได้ทั้งหมดนี้เลยเนี่ย อันนี้คือที่มาที่ไปนะอันนี้ก็คือพี่นารวบรวมมาจากสื่อมวลชนทั้งของ Kyiv Independent แล้วก็ของ BBC นะ